คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าเมื่อวานค่ะโหรายการโหนกระแสนี่ดุเดือดมากจริงๆค่ะระยะเวลาเกือบสองชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะเอ่อต้องบอกเลยว่าทั้งฝ่ายของคุณโชคเองแล้วก็บอลเองเนี่ยออกมาเคลียร์ใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานก็คือวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณผู้ชมค่ะก็จะมีบอลเชิญยิ้มคุณดอนพัชรกรผู้จัดการของคุณบอลโชครถแห่พร้อมด้วยคุณนัทภรรยานะคะซึ่งภรรยาของเขาเนี่ยก็เป็นผู้จัดการด้วยค่ะมาออกรายการโหนกระแสนะคะก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าสองฝ่ายเนี่ยเขาเคยออกงานร่วมกันเคยทำงานร่วมร่วมกันตามปกตินี่แหละค่ะจนมันมีเรื่องราวที่ตะขิดตะขวงใจหรือว่าอึดอัดใจเล็กๆน้อยๆค่ะก็เลยเกิดปมแตกหักกันโชคเนี่ยออกมาประกาศขอยกเลิกคิวงานทั้งหมดห้าสิบงานที่มีการขึ้นร่วมแสดงกับบอลเชิญยิ้มบอลเขาก็เลยออกมาเผยถึงประเด็นที่โชคเนี่ยยกเลิกคิวทั้งหมดนะคะว่าโชคเองเนี่ยเป็นฝ่ายออกมาประกาศทีห้าสิบงานเนี่ยอยากจะให้โชคนะสงสารเจ้าภาพบ้างแล้วจะเอายังไงก็ว่ามาอยากจะให้เอาเหตุแล้วก็ผลเนี่ยมาคุยกันไม่ควรจะทำแบบนี้โชคก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยมีความอึดอัดใจเวลาที่ขึ้นเวทีด้วยกันกับบอลเชิญยิ้มนะคะเพราะว่า เหมือนตั้งแต่โดนพี่บอลชี้หน้าด่าเนี่ยวันนั้นตัวเองเกือบจะร้องไห้เนี่ยนัดแฟนของโชคค่ะเขาเลยแทรกขึ้นมาบอกว่าหลังจากที่มีการประกาศงดรับงานคู่เนี่ยพี่บอลก็ออกมาประกาศก่อนนะว่าจบงานห้าสิบงานแล้วเนี่ยจะหยุดงานคู่แต่เมื่อไปออกงานเนี่ยโชคก็ต้องเจอกระแสกดดันต่างๆนานา คุณนัทเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจโทรไปคุยกับเจ้าภาพซึ่งเจ้าภาพเนี่ยไม่ยอมบางเจ้าเนี่ยบอกว่ายกบอลได้นะแต่ว่ายกโชคไม่ได้โดยเคลียร์แล้วค่ะทั้งหมดยี่สิบห้างานเนี่ยนะคะตลอดระยะเวลาไลฟ์สดโหนกระแสคุณผู้ชมค่ะก็คือเรื่องราวของโชครถแห่แล้วก็บอลเชิญยิ้มนะคะเกือบเกือบสองชั่วโมงเนี่ยแต่ละฝ่ายก็เลยมีการเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งนะคะโดยมีคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเป็นตัวกลางหรือว่าเป็นกาวใจนั่นเลยค่ะบางช่วงเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นของ งานบวชอ่างานบวชของโชคนี่แหละค่ะเขาก็มีการพูดถึงด้วยเหมือนกันโดยแขกรับเชิญที่สนิทนะคะเขาก็เผยว่านัทเนี่ยภรรยาของโชคเนี่ยได้มีการโทรหาพี่คนที่สนิทนี่แหละบอกว่ามีปัญหาเรื่องงานบวชพ่อกับแม่โชคเนี่ยไม่ยอมรับหนูต้องการล้มงานบวชโชคติดต่อวัดติดต่อทุกอย่างเพื่อจะเอาตัวโชคเนี่ยจากโคราชกลับมากรุงเทพหมายถึงจะให้พี่เขาไปติดต่อนะคะแล้วก็อยากจะให้มาบวชที่กรุงเทพเพราะว่ามีปากเสียงกันกับแม่โชคแล้วแม่โชคเนี่ยไม่ชอบในตัวนัทไม่อยากให้จัดงานบวชที่บ้านอยากจะให้ช่วยล้มงานบวชโชคไปเลยอ่าคุณนัทเขาก็บอกแบบนี้นะคะไปปรึกษาพี่ที่สนิทกันทางด้านของโชคค่ะก็ชี้แจงเหมือนกันนะคะบอกว่ามีปัญหากับแม่แล้วก็ครอบครัวโดยโทรคุยกับพี่บอลแล้วก็พี่ชูรวมถึงภรรยาอยากจะขอย้ายวัดน่ะทีนี้ พออยากจะขอย้ายวัดใช่ไหมคะเออคุยกับแม่เอาเป็นว่าคุยไปคุยมาตกลงจะบวชที่เดิมโดยได้มีการบล็อกเบอร์ของแม่เพื่อไม่ให้แม่เนี่ยติดต่อได้ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุยกับแม่แล้วเหมือนน่าจะไม่ลงตัวนะคะเนื่องจากว่าแม่กับเมียไม่ถูกกันเออก็เลยแบบบล็อกแม่ไปเลยจึงอยากจะ save ความรู้สึกของทุกคน ก็เลยตัดสินใจเอางี้ในเมื่อคุยกับแม่ไม่ได้ละเมียก็เมียก็สวนเมียแม่ก็สวนแม่งั้นเลยโทรหาพ่อแทนทางด้านของนัทภรรยาค่ะก็บอกด้วยว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญหาแล้วนะคะไม่มีปัญหากับแม่โชคแล้วเพราะว่าเคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือส่วนที่เรื่องราวของงานบวชนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม